ท่านประธานาธิบดีค่ะ ยังมาเป็นตากล้องให้กับสาวๆ blackpink เลยนะคะ รถไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ นาทีนี้เนาะ อัปเดตข่าวสารกันต่อค่ะ หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ มีการจัดงานการกุศลของฝรั่งเศสนะคะ สาวๆ blackpink ค่ะ เรียกเสียงกรี๊ดจาก Blink ได้เป็นอย่างดีมากๆ เสียงกรี๊ดเสียงร้องเพลงเนี่ยตามเนี่ยดังสนั่นลั่นฮอกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เห็นโรเซ่ค่ะ เธอมีการมาอัปเดตด้วยนะคะว่างานนี้ฟาเรลวิลเลียมค่ะ นักร้องแรปเปอร์ นักแต่งเพลงนะคะ แล้วก็นักธุรกิจชื่อดังค่ะ ก็มีการมาร่วมงานนี้อีกด้วย แต่ที่พีคที่สุดค่ะ ก็คือภาพเบื้องหลังตอนที่มีการถ่ายรูปร่วมเฟรมกันนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะศิลปินเนี่ยเขาก็มารวมกันอยู่ด้านหลังใช่ไหมฟาเรลวิลเลียมค่ะเขาอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วสาวๆ blackpink ค่ะ ก็ยืนขนาบข้างอย่างที่เห็น แต่ว่าคนถ่ายรูปให้นี่สิคะ คือท่านประธานาธิบดีฝรั่งเศสค่ะ คุณเอ็มมานูเอลมาคงนั่นเองนะคะ จริงๆนะคะไม่ได้โม้ค่ะ ก็มีการแท็กหาอย่างชัดเจน และก็ที่ความพีคเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ก็คนที่ถ่ายภาพนี้ค่ะ มาให้กับชาวโลกได้ทราบ นั่นก็คือคุณอเล็กซองอาโน ลูกชายของคุณเบอร์นาร์ดอาโน เจ้าของอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช อีกด้วย โห ตกใจอะไรก่อนดีคะเนี่ย แต่ที่แน่ๆนะคะ งานนี้ค่ะ มีท่านประธานาธิบดีนะคะ เป็นตากล้องให้กับสาวๆค่ะ ดังนั้นนะคะจึงไม่แปลกใจเลยค่ะว่าตอนนี้ค่ะมีข่าวลือด้วยเหมือนกันนะคะว่า blackpink ค่ะกำลังจะบินกลับมาที่ฝรั่งเศสอีกครั้งในช่วงฤดูร้อน และก็จะขึ้นแสดงที่สนามกีฬาแห่งชาติ Stade de France นะคะ ที่มีความจุผู้คนได้มากถึง แปดหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่ง มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นจริงอย่างที่เขาลือกันหรือเปล่า แต่จากที่ฟังจากเสียงกรี๊ดเสียงร้องในงานการกุศล แอดว่าถ้ามีบัตร blackpink ขายเนี่ยยังไงก็ขายเกลี้ยงอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าการตอบรับในงานนี้เนี่ยดีมากๆ สาวๆก็ดูแฮปปี้กันทุกคนค่ะ คิดว่านะมีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ หรือคุณผู้ชมคิดว่ายังไงก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ เห็นว่าอันนี้ค่ะเป็นข่าวลือมาจากทางพนักงานภายในนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นจริงตามนั้นก็ถือได้ว่านะคะ blackpink ค่ะจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มแรกที่จะไปแสดงที่นั่นอีกด้วย เขาค่ะว่าเป็นสนามกีฬานะที่ใหญ่มากนะ ใหญ่เป็นอันดับที่หกของยุโรปกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็มาลุ้นกันค่ะ คุณผู้ชม ส่วนป้ายหน้านะคะ ก็ blackpink ค่ะกำลังจะไปขึ้นแสดงคอนเสิร์ตต่อนะที่อาบูดาบีในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่จะถึงนี้อีกด้วย พวกเธอค่ะบินเหมือนนกกันเลยทีเดียวนะคะ งานแน่นงานชุกค่ะ มีติดๆกันแทบทุกวันเลยเนาะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า